สวัสดีครับ ครับผมพิเชษฐหนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ครับก็ต้องขอกราบ สวัสดี คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา และคุณตาคุณยายทุกๆท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ ที่ติดตามทาง YouTube หรือว่าทาง ไลน์ หรือว่า Facebook นะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูล หรือว่าแนวทางนะครับ ให้ท่านเลือกเล่น หรือว่าเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ชอบนะครับ ก็ผ่านไปได้เลยนะครับ ตัวเลขผมอาจจะเยอะไปสักหน่อยนะครับ หรือว่าท่านชอบเลขเจาะผมก็มีให้ท่านนะครับ ว่าตรงใจกับท่านหรือไม่นะครับ ก็มาพิสูจน์กันได้นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะขออนุญาตสมาชิกทุกท่านนะครับ มาแบ่งปันข้อมูลเพื่อสร้างบุญกุศล ในส่งผลบุญนะครับ จากตัวเลขนะครับ ให้กับสมาชิกทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นสมาชิกสมัครรายปีมานะครับ หรือว่ารายงวดนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ ที่ทำให้ผมนะครับ มีกำลังใจทำนะครับ หรือว่ามีหน้าที่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ ให้เข้าแม่นๆย้ำที่สุดนะครับ และก็ คิด อย่าง ตนีและถี่ถ้วนที่สุดนะครับ เพื่อมาวิเคราะห์ เจาะ ตัวเลขให้กับท่านนะครับ ให้ตรงกับเลข สามตัวบนและสองตัวล่างมากที่สุดนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่ติดตามมาใหม่นะครับ สนใจจะสมัครสมาชิกผมก็ ท่านจะได้เลขเร็วกว่านี้นะครับ แค่ท่าน เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ นี่ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 นะครับ ถ้าท่านเพิ่มมาแล้วนะครับ ท่านก็สอบถามผมนะครับ ถ้าผมตอบไปนะครับ ท่านสนใจจะสมัครสมาชิกนะครับ ท่านก็สอบถามมานะครับ แค่ท่านโอนมาบัญชีนี้ครับ หลักการง่ายๆครับ แค่ท่านโอนมาบัญชีนี้แล้วส่งสลิปมาให้ผมดูทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ และผมก็จะจดชื่อท่านไว้นะครับ แล้วก็ถ้าทำตัวเลขเสร็จ ผมก็จะส่งให้ท่านเลยนะครับ สำหรับสมาชิกนะครับ จะได้เลขเร็วกว่าทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube บางงวดไม่ได้มาแจก ไม่ได้มาแบ่งปันนะครับ บางงวดไม่ได้เอามาให้แบบนี้นะครับ แต่วันนี้ก็ต้องขอสมาชิกทุกท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับ เพื่อที่ส่งผลบุญให้ตัวเลข กับผู้ที่ไม่มี ทรัพย์หรือว่าเงินทองที่สมัครมานะครับ และก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พิมพ์ชนกนะครับ มอบน้ำใจมาให้ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นกำลังใจที่ดีสุดนะครับแล้วก็คุณน้านวลพันธ์จากชลบุรีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็พี่เจี๊ยบอีกห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็พี่ประพันธ์นะครับ สองพัน บาทนะครับ และอีกหลายๆท่านนะครับที่ผมไม่ได้จดชื่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจ หรือว่าแบ่งปันน้ำใจมาให้กับผมนะครับ ผมเองก็จะขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ครับก่อนอื่นเพื่อไม่เสียเวลานะครับ สูตรและหลักการนะครับขอสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิก สัก หลักการก่อนนะครับท่านใดที่ ใจร้อนรอสักแป๊บนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับผมเองก็ต้องใช้ สูตรและหลักการผมจะ แนะนำสองตัวบนเอ่อให้ดูก่อนนะครับ เฉพาะสองตัวบนนะครับเดี๋ยว อย่างอื่นก็เดี๋ยวจะเปิดเผยสรุปให้ดูเลยนะครับตอนท้ายคลิปนะครับ อ่าตอนนี้ เราจะวิเคราะห์สองตัวบนเนี่ยจากเลขหนึ่งร้อยชุดเนี่ยจะให้เหลือแจ็คพอตหนึ่งตัว เราจะมีวิธีคัดสรรหาแบบไหนบ้างนะครับ สำหรับหลักการผมนะครับก็ พื้นฐานเนี่ยหนึ่งร้อยชุดเนี่ย หนึ่งร้อยชุดนะครับถ้าเบิ้ลหามาเราก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าผมจะไม่ใช้เบิ้ล เลขเบิ้ล นะครับ ก็ตัดออกไปนะครับก็จะเหลือประมาณ เก้าสิบชุดนะครับ แล้วเก้าสิบชุดเนี่ยผมก็จะใช้สูตรดับนะครับหลักการผมเนี่ยจะใช้สูตรดับมาคัดสูตรเด่นนะครับ ถ้าติดดับเยอะนะครับผมก็จะตัดทิ้งนะครับ แต่ถ้าชนเลขเด่นก็จะดึงเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่าก็คือผมใช้หลักการประมาณสิบสามหลักการเนี่ยเลขดับเนี่ย จะทำแบบไหนก็แล้วแต่นะครับได้เลขดับมาแล้วเอามาชนนะครับ ชนกันแล้วนะครับถ้ามันติดดับเกินห้าจุดนะครับเกินห้าจุด ตัวเลขอาจจะเล็กสักหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าติดดับเกินห้าจุดเนี่ย ผมก็จะคัดทิ้งนะครับอย่างเช่น สองสี่เนี่ยเดินโดนไปประมาณเจ็ดหรือแปดจุดนะครับ เราก็จะทิ้งนะครับ เราก็จะเหลือ เลขที่ ติดดับน้อยและมีความน่าจะเป็นนะครับ เราก็ต้องใช้หลักการที่เราคิดที่เราคำนวณนะครับว่าสูตรและหลักการที่เราคำนวณเนี่ย มันติดดับอะไรเยอะที่สุดหรือว่าความน่าจะเป็นครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมพาท่านไปดูสักหลักการหนึ่งครับอ่าอย่างเช่นสูตร E เนี่ย ผมคิดว่า มันแข็งนะอ่า ผมก็ไปดูว่า เลขอะไรที่มันดับอันดับหนึ่ง มันไม่น่ามาครับ ท่านจะสับสนว่าอย่างเช่นสูตร E เนี่ย ผมก็ทำประวัติมานะครับว่า อะไรที่มันดับมันดับหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยมาครับอย่างเช่นห้าหกวันนี้ มันไม่มานะครับติดที่ ดับติดอันดับห้าอันดับเนี่ยมันไม่ค่อยโผล่ครับอ่านะครับมันจะอยู่ประมาณข้างล่างครับมีผิดมีถูกครับ อ่าก็เนี่ยสูตรเนี้ยก็ดับไป อันดับสิบเนี่ย มันไม่ค่อยเกิดนะครับ แต่ถ้ามันดับแค่ หลักการเดียวครับผมจะไม่ทิ้งนะครับ ผมจะไม่ทิ้ง อย่างเช่นเนี่ยมันติดอันดับเยอะก็จริงนะครับแต่ถ้า โดยรวมแล้วมันติดแค่จุดสองจุดเท่านั้นนะครับ อ่าอย่างเช่นหนึ่งสามเนี่ยไอ้สูตรเมื่อกี้เนี่ยไม่มีนะครับอ่าสูตร E เดี๋ยวแป๊บนะครับสูตร E อ่าอย่างเช่นสามแปดเนี่ย อ่า ก้าวไปแล้วขอโทษครับ อย่างเช่นสามแปดเนี่ยอ่าประวัติมัน อ่ามันไม่เคยติดอันดับ ขนาดนี้นะครับไม่เคยมาถึงขนาดนี้นะครับ อ่า แล้วสูตรเนี้ยมันก็แข็งอยู่ครับ อ่าสูตรเนี้ยมันก็แข็งอยู่นะครับแต่ โดยรวมแล้วสามแปดเนี่ยมันติดแค่สองจุดเท่านั้น นะครับเราก็จะไม่ทิ้งนะครับเอามาเป็น หลักการ ดูก่อนว่ามันชนเลขดับไหมหรือว่าชนเลขเด่นไหมถ้าชนเลขเด็ด แต่ก็ไม่ควรเป็นเลขเด่นนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจนะครับอ่าสูตรและหลักการเยอะมากนะครับท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมขอข้าม ขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับท่านเองก็ จะได้ไม่สับสนนะครับอ่านี่ครับผมเองก็คัดนะครับ คัดจาก สี่สิบห้าชุดคัดจนเหลือสิบสี่ชุดนะครับ อ่าสิบสี่ชุดเนี่ย มีชุดอะไรบ้างที่ไม่ติดดับเลยนะครับไม่ติดดับเลยก็ มีหนึ่ง สอง หนึ่ง สามเออติดดับแต่ไม่ได้ติดดับใส่แข็งนะครับมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ หก อ่าแต่ท่านอย่าลืมครับสูตรและหลักการเนี่ยให้แข็งขนาดไหนนะครับมันก็มีผิดพลาดได้นะครับ มันก็มีผิดพลาดได้นะครับ เราก็เลยต้องวิเคราะห์นะครับเจาะลึกเข้าไปนะครับกว่าจะได้ขั้นตอนนี้มานะครับก็ยากพอสมควรนะครับ เราก็ต้องใช้สูตรปักหลักอีกครับสูตรปักหลักเนี่ยบางท่านบอกว่าเอ๊ะคุณพิเชษฐ์ ผมไม่เข้าใจทำไมไม่วางเลข น้อยไปหามากนะครับ อ่าก็ผมใช้สูตรประมาณพันกว่าสูตรนะครับมันชนไปที่สามหกแปดเยอะสุดแล้วก็เด่นนะครับลองลงมาสี่ชนน้อยหน่อยหนึ่งเจ็ด อ่า ชนน้อยนะครับก็คือว่าสูตรเนี่ย ถ้าวางตามน้อยไปหามากเนี่ยมันมันคือสูตรเดียวครับนะครับให้ สูตรเดียวเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบแต่ ผมเอาเลขมาชนกันนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ท่านบางท่านไม่เข้าใจนะครับ ตามหลักการว่าสูตรเนี่ยถ้าท่านเป็นนักคำนวณถ้าท่านเป็นนักวิเคราะห์ ท่านจะไม่ถามแบบนี้ครับท่านจะเข้าใจนะครับค่อยๆวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ผมเองก็อธิบาย ทุกอย่าง ไม่ได้จริงๆครับครับก็แค่ท่านทำนำไปเล่นครับเลขแต้มงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆนะครับสีแดงนะครับวันนี้ก็ลองดูครับว่าจะแม่นหรือเปล่านะครับผมก็มั่นใจอยู่นะครับไม่ว่าแต้มสิบหน่วยหรือว่าแต้มร้อยสิบหน่วยนะครับแล้วก็เลขเคลียร์นะครับ เคลียร์ก็มา เจ็ดปีผิดแค่สิบครั้งเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ปักหลักร้อยนะครับก็แม่นนะครับ เข้ามา รัวๆเลยครับหลายงวดแล้วนะครับหลักสิบนะครับก็โอเคนะครับหลักหน่วย ก็ผ่านมาหลายหลายงวดนะครับก็ลองดูครับ อ่าผมได้ สิบสี่ชุดมาแล้วครับผมก็ใช้เน้นไปที่ปักหลัก มาปักนะครับให้เน้นตรงๆให้ท่านนะครับที่ผมบอกท่านว่าผมเน้นตรงๆครับ ตรงๆตัวละหนึ่งร้อยตัวกลับตัวละห้าสิบนะครับ อ่าแบบนี้ครับหรือว่าท่านจะกันไว้ก็ได้นะครับตัวนี้ครับ อ่าผมก็วิเคราะห์ให้ท่านดูนะครับ ว่าสูตรและหลักการนะครับอ่าแล้วท่านบอกว่าอยากได้เลขเด่นนะครับเมื่อที่แล้วนะครับอ่าผมเองก็ไม่ได้มาเปิดเผยตรงนี้นะครับก็ เข้าสูตรเดียวนะครับ สูตรวิ่งนะครับระยะสั้นนะครับท่านใดที่ชอบสูตรบอกผมช่วยแจกสูตรหน่อย นะครับอยากได้ครับอ่าคำนวณไม่เป็นดูอย่างเดียว อ่า ผมก็บอกไปแล้วหลายงวดเลยแต่ท่านไม่เข้าใจอ่าไม่เป็นไรครับ อ่าสมมุติว่างวดใหม่นะครับมันออกอะไรครับ อ่างวดงวดที่แล้วนะครับมันออก อ่าศูนย์เอ้ยหกศูนย์สามใช่ไหมครับเราจะใช้หลักร้อยครับหลักร้อยก็คือ หกนะครับกับหลักสิบมาบวกกันนะครับ หกกับศูนย์นะครับมาบวกกันก็จะได้หกนะครับแล้วพักเขาไว้ก่อนนะครับ อ่าสูตรที่หนึ่งนะครับและสูตรที่สองเนี่ยเราหลักสิบมาบวกกับหลักหน่วยครับหลัก สิบคืออะไรศูนย์ครับหลักหน่วยออกอะไรครับสาม ก็เอาศูนย์กับสามมาบวกกันก็ได้สามนะครับรวมกันแล้วนะครับพวกนี้ก็จะได้ ผลลัพธ์ครับศูนย์หนึ่งได้หกศูนย์สองได้สามเอาศูนย์หนึ่งสองมาบวกกันปุ๊บหกกับสามบวกกันได้เก้าครับ อ่างวดนี้นะครับเด่นไปที่เก้านะครับจะมาหรือไม่นะครับ จะมาหรือไม่งวดที่แล้วก็ไปเข้าหกนะครับ อ่า เราเข้าหกนะครับ สำหรับ สูตรนี้นะครับและอีกสูตรหนึ่งครับอีกสูตรหนึ่ง ง่ายๆครับใช้หลักร้อยนะครับบวกกับหลักหน่วย หลักร้อยมันออกหกศูนย์สามหลักร้อยคือหกหลักหน่วยคือสาม หกบวกสามได้เก้าครับชนกันครับงวดนี้ครับเก้าจะมาหรือไม่นะครับจะมาหรือไม่ครับ เมื่อแล้วถ้าใครไปเล่นก็ อ่าถูกแค่เลขวิ่งนะครับ อ่าสองสูตรเนี่ยจะมาตัวสูตรหนึ่งนะครับ อ่ามีผิดเป็นงวดหนึ่งที่ผิดพร้อมกันนะครับ คนนี้ ก็มีความเสี่ยงครับเก้าจะมาหรือไม่นะครับ อ่าก็มาพิจารณาดูครับถ้าเก้ามาก็ไปดูครับว่า เลขผมในสิบสี่ชุดมีอะไรบ้างครับ อ่าถ้าเป็นหลักสิบหลักหน่วย สาม เก้าสาม ก็สวยนะครับ อ่าเก้าห้าก็พอได้อยู่นะครับหรือว่าจะไปออกเลขรองครับเก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ อ่าแต่ผมคิดตามสูตรนะครับตามสูตรตามหลักการ ที่ผิดน้อยที่สุดนะครับถึงจะเอามา เป็นเอามาประกวดหรือว่ามา ไปชิง แจ็คพอตนะครับคาดว่าอยู่ในนี้นะครับ ทีเนี้ย บางท่านบอกว่าสับสนไม่ใช่ <laughs> ไม่เข้าใจเลยพี่เชษ ขอแบบ สรุปเลยได้ไหม อ่าได้ครับแต่บางท่าน อยากรู้หลักการว่าผมคิดยังไงคำนวณยังไงครับอ่าข้างล่างเหมือนกันนะครับ สามตัวยิ่งสับสนยิ่งกว่านี้อีกครับ ผมใช้ตนีและถี่ถ้วนสูตรและหลักการเยอะมากครับอาทีนี้เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สรุปไปท่านเลยดีกว่าผมเองก็ขออนุญาตสมาชิกแล้วนะครับว่า ขอมาแบ่งปันนะครับบางท่าน ไม่ได้ขอต้องขออภัยนะครับ อ่านี่ครับ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มเนี่ยเชื่อขนมกินได้แทบทุกงวดนะครับถ้าท่านเล่นชุดนี้นะครับในเว็บไซต์ อ่าก็ยังคุ้มอยู่นะครับเพราะในเว็บจ่ายบาทละเก้าสิบห้านะครับ อ่าเอาไปเล่นก็ยังเหลืออยู่นะครับ อ่าแต่ทีเนี้ย ชุดเนี้ย เล่นยังไงครับก็ต้องใช้ อ่า ต้องมีคนมีวิชาหรือว่าระดับอาจารย์เท่านั้นนะครับ ระดับอาจารย์เนี่ยคืออะไรครับสมมติท่านมีเลขวิ่งแม่นๆครับท่านก็มาดึงออกไปครับพอเลขที่ถูกอยู่ในนี้นะครับอ่า นะครับแล้วก็ถ้ามีเลขดับแม่นๆก็มาตัดออกไปนะครับ หรือว่ามีเลขเคลียร์สองตัวสามตัว มาดึงออกไปนะครับหรือว่าแต้มครับ แต้มแม่นๆนะครับมาจับออกไปนะครับ เหมือนกันครับ ข้างล่างเหมือนกันนะครับข้างบนสีแดงนะครับข้างล่างคือสีน้ำเงินนะครับ ตัวกลับด้วยนะครับถ้าท่าน คำนวณไม่เป็นคัดไม่เป็นนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าสมาชิก ระดับอาจารย์เขาขอมานะครับเขาขอมานะครับ ทีนี้ผมสรุปสองตัวให้ท่านดูก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูสามตัวนะครับ สองตัวเนี่ยผมมี สีฟ้าสีขาวนะครับ ให้ท่านเลือกเล่นนะครับ ว่าท่านชอบแนวทางไหนนะครับ แนวทางสีฟ้าเนี่ยเป็นสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็ สำหรับใบสีขาวเนี่ยเป็นนักลงทุน อ่าผมให้ไปร้อยคน เล่นไม่เหมือนกันครับเอ้ยคุณพิเชษทำไมเลขเยอะจัง อ่าบางคนบ่นครับตัวเลขเหมือนกันนะครับตัวเลขเหมือนกันแต่หลักการคนละอย่างกันนะครับ อย่างเช่น ใบสีขาวเนี่ยผมเล่นใบสีขาวนะครับ ใบสีขาวเนี่ย นักลงทุนเขาจะ มองแบบนี้ครับไอ้ตัววงกลมเนี่ยเขาไม่สนใจนะครับเขาจะเล่นตรงๆไปเลยครับตรงๆนะครับเพราะว่าผมใช้สูตรปักหลักขัดให้ท่านแล้วนะครับเน้นตรงๆตัวละหนึ่งร้อยนะครับตรงๆตัวละหนึ่งร้อย นะครับสิบสี่ชุด หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตัวกลับตัวละห้าสิบนะครับอ่าก็เจ็ดร้อยครับรวมแล้วเป็น สองพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่านะครับบนก็คือบนเลยนะครับ ข้างล่างเหมือนกันครับข้างล่างเน้นตรงๆนะครับตัวละหนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวกลับตัวละห้าสิบ อ่าก็ ตัวห้าสิบก็ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ตรงๆ หนึ่งพันสี่ร้อย รวมแล้วเป็น สองพันหนึ่งร้อย ถ้าข้างบนข้างล่างด้วยนะครับ รวมแล้วเป็น สองพันสี่ร้อย เอ้ย สองพันสองร้อย นะครับ หรือว่าตามกำลังของท่านนะครับอ่าผมเล่นแบบนี้ทุกงวดครับงวดที่แล้วก็ถูกสองเด้งนะครับถูกตรงด้วยนะครับถูกกลับด้วยนะครับก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หรือว่าท่านใดที่อยากได้เลขวิ่งไปเล่นนะครับ เอาเลขวิ่งผมไปเล่นเลยนะครับหรือว่าเอาไปรูดนะครับ อ่าเปลี่ยนไปที่เก้าลองศูนย์นะครับท่านจะรูด ศูนย์ก็ได้หรือว่าเก้าก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะไปวิ่งนะครับวิ่งศูนย์ก็ได้เก้าก็ได้นะครับเก้าก็ตัวละหมื่นศูนย์ก็ตัวละ ห้าพัน อ่าประมาณนี้ครับหรือว่าท่านจะไปสามตัวครับก็นี่ครับหลักร้อยผมแม่นๆนะครับหลักร้อยมาใส่เลยครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ หกศูนย์สามตรงๆนะครับอ่าหลักร้อยเด่นไปที่สามหกแปดนะครับลองไปที่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็มาใส่ในชุดสิบสี่ชุดนะครับอ่า หรือว่าท่านจะเล่นเลขวิ่งล่างครับอ่ากำไรเยอะกว่า เด่นไปที่หกเจ็ดแปดนะครับเน้นไปที่หกกับแปดนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับเล่นหกตัวละหมื่น แปดตัวละห้าพันนะครับ หรือว่าท่านชอบเลขเจ็ดท่านก็ตามได้เลยนะครับ อ่า ไม่ต้องเชื่อผมจนหมดใจนะครับอ่าสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชคนะครับเอ๊ะคุณพิเชษเลขวิ่งทำไมไม่เหมือนกันนะครับ เลขวิ่งมันคนละสูตรนะครับอ่าสูตรนี้มันได้เด่นไปที่สามกับหกนะครับถ้าสามมานะครับ อ่าก็ไปจับชนกับเก้าเลยครับก็สามเก้าก็เด่นนะครับ อ่าหรือว่า อ่าข้างล่างก็จับ ชนกับแปดนะครับสามแปดเลยครับ อ่าแบบนี้ครับ อ่าถ้ามัน เลขวิ่งเข้าทั้งคู่ก็จะได้เลขเด่นแบบนี้นะครับ อ่า ก็ ผมให้ มันมาได้ทั้งบนและล่างนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่ามาบนหรือมาล่างครับว่าสูตรเนี้ยมันมาได้ทั้งบนและล่างแต่อย่าเชื่อผมจนหมดใจนะครับมันมีหลุดได้นะครับสูตรวิ่งนะครับ ผมก็ทำตามสูตรนะครับ อ่าแล้วทีเนี้ยเน้นๆครับอัดเน้นๆสำหรับคนที่มีงบน้อยครับอ่าอัดเน้นๆก็เน้นไปที่สามเก้า ห้าศูนย์และหกหนึ่งแล้วก็แปดสามนะครับ อ่าหรือว่าท่านชอบสามตัวตรงที่ผมเสี่ยงโชควัดใจนะครับก็ลองเล่นดูครับห้าชุดครับสามเจ็ดหนึ่ง สี่ห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์แล้วก็หกเจ็ดหนึ่งนะครับหรือว่าเจ็ดสามเก้านะครับ ถ้าลองไปพิสูจน์แล้วก็ ถ้าเชื่อมั่นในตัวผมครับเล่นตามสเต็ปนะครับ อ่าแล้วผมเองก็ มั่นใจนะครับว่าสูตรการที่ผมทำเนี่ย อ่า ก็ถี่ถ้วนและตนีนะครับ อ่าแล้วก็สามตัวตรงนะครับสามตัวตรงเนี่ย อ่าสำหรับท่านใดที่ตามผมนะครับ ตามผม อ่า นี่ผมเองก็ สามตัวตรงนะครับสำหรับท่านใดที่เชื่อมั่นในตัวผมครับเล่นตามสเต็ปนะครับเล่น ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับตัวละห้าบาทหรือว่าสิบบาทนี่ อ่าครับต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าทีนี้ครับสามตัวตรงเนี่ยครับถ้า ผม เล่นตามสเต็ปที่ผมวางไว้นะครับอ่าที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นเน้นสีเลยนะครับผมเล่นทั้งหมดเลยเนี่ยสองร้อยกว่าชุดเนี่ยผมเล่นตัวสิบบาทครับอ่าถ้าผมโดนกินในงวดนี้ งวดหน้าผมก็เล่นสิบบาทเหมือนเดิมครับ ผมจะทบนะครับงวดที่สามนะครับ ถ้าโดนกินอีกงวดที่สามผมจะทบเป็นยี่สิบนะครับ ถูกตาไหนก็จะได้กำไรตานั้นนะครับแล้วก็จะมี อ่าบางท่านบอกว่าโอ้ยเลขเยอะขนาดนี้ต้องขายบ้านขายช่องขายรถไฟมาเล่นไหม <laughs> ผมไม่ต้องขายผมก็ถูกงวดแล้วผมก็ได้ตั้ง เก้าพัน กว่าบาทนะครับ อ่านะครับ ทำไมต้อง <laughs> อ่ามันบอกไม่ถูกครับถ้าท่านไม่ชอบเลขเลขเยอะนะครับเป็นนักลงทุนครับท่านลอง ถามนักธุรกิจดูครับว่าท่าน มีความเสี่ยงเนี่ยท่านจะไปลงทุนไหมสมมติว่าท่านมีเงินหนึ่งล้านบาทท่านจะไปลงทุนอะไรที่ท่าน แบบว่ามีความเสี่ยงเยอะเนี่ยสองสามชุดเนี่ย ท่านกล้าเล่นเหรอท่านกล้าไปลงทุนเหรอแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมลงทุนนะ มีโอกาสถูกมากกว่านะครับอ่าสองร้อยชุดเนี่ยตัดไปเจ็ดร้อยชุดเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความเสี่ยง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ถูกเพราะตัดออกมาตั้งเจ็ดร้อยกว่าชุดอ่าแต่เลขที่ถูกนะครับจะอยู่ในนี้หรือไม่ครับผมก็ไม่การันตีนะครับแต่ ห้างวด ไม่เคยผิดถึงห้างวดครับ ถ้าท่านเล่นทบนะครับถ้าท่านมีทุนอย่าไปโลภนะครับถ้าติดโลภจบทันทีครับถ้าท่านเล่นอ่าตามสเต็ปหรือกำลังของท่านเนี่ยอย่างเช่นผมเล่นเนี่ยงวดละสิบบาท อ่าลงทุน สามพัน บาทอ่ะ สามพัน บาทเนี่ย ผมก็ถ้าอีกงวดโดนกินผมก็เล่นอีก สามพัน อ่าทุนเก่าด้วยรวมเป็น หกพัน แล้วนะที่ที่เสียไป อ่าแล้วงวดที่สามเนี่ยผมเพิ่มเป็นยี่สิบแล้ว อ่าหกพันเป็น หมื่นสองพัน แล้วถ้าถูกปุ๊บผมได้ หมื่นเก้าพัน นะครับ งวดที่สามถูกผมก็ได้หมื่นเก้ากำไรด้วยทุนที่เสียไปก็คืนกลับมาครับอ่าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ อ่าถ้าท่านไม่มีเว็บไซต์เล่นไม่ได้ครับ อ่าเพราะว่า เจ้ามือจะถูกมากครับอ่า เรื่องดับนะครับก็ต้องขอเกินสักนิดเกินสักนิดหนึ่งนะครับบางท่านอ่าสมาชิกนะครับขอแบบเก่ามาขอแบบเก่ามาผมไม่ได้ทำแล้วนะครับอ่า ก็พิสูจน์ให้ท่านเห็นนะครับเรื่องดับนะครับสามตัวโต๊ดนะครับไม่น่าลงทุนครับก็ผ่านมาสองงวดแล้วนะครับก็ท่านถ้าเชื่อมั่นในตัวผม ก็ลองไปดูก่อนนะครับอ่าว่าดับจริงหรือไม่นะครับอ่า นะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูถ้าไปชนของท่าน ก็ดับได้เลยนะครับอ่าแต่ถ้าท่านเชื่อผมก็ตัดได้เลยครับ ถ้าเลขดับในนี้ผมก็ไม่เล่นนะครับอ่านะครับ ถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าแต่ถ้าท่านใดที่ชอบสามตัวโต๊ด นะครับ ผมก็วิเคราะห์ให้ท่านเลยนะครับอ่าถ้าท่านเอาชุดเต็มเนี่ยผมไปคัดไปตัดไปเน้นนะครับถูกบ่อยนะครับถูกบ่อยมากๆนะครับอ่าก็มีอย่าลืมเลขกันเลขเบิ้ลหามด้วยนะครับ อ่านี่ครับเจ็ดสิบชุดเนี่ย ผมก็การันตีได้แทบทุกงวดนะครับถูกนะครับ อ่าแล้วก็ชุดคัดเล่นเนี่ยใครเชื่อมั่นในตัวผมก็เล่นชุด A ชุด B ชุด C นะครับชุด A <laughs> ไม่ค่อยถูกเลยครับก็เล่นตามสีเลยก็ได้ครับว่า อ่าสีดำเนี่ย ก็มีเข้าบ้างสีฟ้าเข้าบ่อยสุดอ่าสีฟ้าก็เน้นไปแพงๆหน่อยครับสีแดงก็เบาหน่อยครับเพราะว่า ไม่ค่อยเข้ากับสีแดงนะครับแต่ก็มั่นใจนะครับก็ทำตามสูตรสูตรไม่ผิดเลยจะไปสีแดงครับสูตรที่ผิดสูตรสองสูตรจะไปสีฟ้าแต่ถ้าผิดถึงสามสูตรหรือว่าหลักการที่มาได้อยู่ได้ชนเลขเด่นก็อยู่ที่สีดำครับอ่า นะครับส่วนมากจะมาตรงนี้ครับสีฟ้ากับสีดำนะครับ สีแดงเนี่ยสูตรไม่ผิดเลยเนี่ย แจ็คพอตไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ครับดวงไม่ค่อยมาครับ ไม่ค่อยเมตตาให้เราเลย <laughs> แต่ก็อย่า อ่าอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ อ่านะครับสามตัวโต๊ะนะครับ ก็ ขอแบ่งปันข้อมูลให้นะครับอย่าลืมนะครับไม่ได้แบ่งปันข้อมูลแบบนี้ทุกงวดนะครับ อ่าแล้วก็เรื่องดับต้องไว้ใจผมครับวันนี้หามาแบ่งปันให้ท่านฟรีๆนะครับลองดูครับลองไปพิจารณาดูครับไม่ว่าดังจากสำนักไหนถ้าจะเลขดับผมตัดทิ้งได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อ่านะครับ ที่ติดตามผมและก็เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ